สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่กับอีหลา
ค่ะ ค่ะก็ยังอยู่ข่าวเก่านะคะเพราะไงนั่นก็คือการเสียชีวิตนะคะจากอุบัติเหตุของพระเอกหมอลำวงดังนะคะนั่นก็คือ น้องนิวมุกดา ซึ่งเป็นพระเอกประจำทีมงานวงคำผุนร่วมมิตรนะคะของคุณพ่อวิทูลนะคะเมื่อวานพี่น้องนะคะวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่บ้านค่ำนางโอกนะคะบ้านเลขที่ 32 หมู่ 6 ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยพี่น้อง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ซึ่งบรรยากาศนะคะเป็นบ้านเกิดของน้องนิวมุกดา บรรยากาศก็บ่ว่าสิเป็นทางครอบครัวแล้วก็ญาตินะคะ ในหมู่บ้านก็ได้พากันมาเตรียมจัดงานนะคะจัดงานศพให้น้องนิวมุกดา ซึ่ง เมื่อวานนะคะทางเพื่อนร่วมงานและกับผู้จัดการของนิวมุกดานี่ก็ได้มีการนำร่างของน้องนิวมุกดาไปที่บ้านเกิดของน้อง เพื่อที่สิ
อืม บ่
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ
อืม
ซึ่งหลายๆ คนก็ยังทำใจบ่ได้นะคะบ่ว่าสิเป็นทางคุณพ่อของน้องนิวมุกดาเองนะคะ คุณพ่อจำนงมาลาสายทางด้านคุณพ่อก็ยังทำใจรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ได้เพราะว่าถือว่าเหตุการณ์นี้มันมาเร็วเกินไปนะคะหลายคนก็บ่ได้มีการเตรียมใจรับกับเหตุการณ์ที่สิเกิดขึ้นนะคะแล้วก็บ่ได้มีลางบอกเหตุอีหยังมาก่อนนะคะ
แม่น
ซึ่งหลังจากที่คืนก่อนวันที่ 14เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ทางวงคำผุนร่วมมิตรนี่เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะพอประมาณตี 5กว่าๆนะคะช่วงลำเตยเสร็จนี่ทางศิลปินหลายๆคนในวงคำผุนร่วมมิตรก็มีการแยกย้ายกันนะคะน้องนิวมุกดาเพิ่นก็สิเดินทางเพื่อที่สิไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะในคืนวันที่ 15 คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งบรรยากาศเมื่อคืนนี่หลายคนเข้าไปเบิ่งนะคะพี่น้องก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะคะ ถึงแม้ว่าศิลปินนะคะในวงคำผุนร่วมมิตรนี่เรียกว่าเจ็บจนจุกพุ่นละในใจเพิ่นนะคะ แต่ว่าด้วยความเป็นมืออาชีพนะคะหน้าที่ของเพิ่นก็คือการร้องล่ำนะคะให้ความสนุกสนานกับแฟนคลับแฟนเพลงนะคะเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นไป แต่ว่าบรรยากาศช่วงเตยล่าพี่น้องเห็นแล้วบีบหัวใจแห้งเมื่อคืนนะคะสำหรับ
อืม
วงคำผุนร่วมมิตร ศิลปินหลายคน กลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่พี่น้องนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจเพิ่นนะคะ
อืม อืม อืม
กลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่เทิงร่ำเทิงไห้พ่อใหญ่พอเห็นเราก็
อืม
อ่อนซ้อนนำเพิ่นนะคะ
เฮา ก็จุกในอกคือกันเนาะพี่น้อง
จุกในอกค่ะ
ซึ่งน้องนิวมุกดานี่ก็ถือว่าบ่แม่นคนอื่นคนไกลพ่อใหญ่ก็เคยเฮ็ดข่าวเคยเห็นเรื่องราวเคยเห็น
ค่ะ
story ของน้อง
ค่ะ
ซึ่งที่มันเหลือใจหลายเนาะพี่น้อง เช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมานี่ น้องก็ยังได้ ส่ง ไอ้นี่มาบอกพ่ออยู่ว่ารักพ่อนะ
มีการโทรมาหาพ่อ
แม่น
ค่ะ มีการโทรมาหาพ่อแล้วก็บอกฮักพ่อซึ่งทางพ่อจำนงเพิ่นบอกว่าปกติแล้วนะคะน้องนิวมุกดาก็สิด้วยความเป็นผู้ชายเนาะถึงแม้ว่าเพิ่นสิฮักพ่อแต่ว่าความเป็นผู้ชายนี่ก็คืออาจสิบ่ค่อยได้แสดงออก อาจสิบ่ได้มีการบอกฮักพ่อบ่อยๆนะคะแต่ว่า เมื่อวันจันทร์เพิ่นได้มีการโทรหาพ่อแล้วก็บอกว่านิวฮักพ่อนะคะ แล้วก็ช่วงมื้อเดียวกันน้องนิวนี่ก็ยังได้มีการโทรหาแม่เพิ่นนำพ่อใหญ่
แม่นซึ่งกับมันก็ใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์
นะคะ
หลายๆคนก็ว่ายังทำใจบ่ได้
ค่ะ
สำหรับครอบครัวของมาลาสายนี่พ่อจำนงนี่ ได้เปิดเผยว่า มันเร็วเกินไปมันกระทันหัน
ค่ะ
พ่อก็ยังทำใจบ่ได้แม่นี่ก็ยังบ่ทันเชื่อว่า น้องนิวมุกดานี่ได้จากไปแล้ว
ค่ะ
เป็นลมแล้วเป็นลมอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แล้วมีอีกเรื่องราวหนึ่ง ที่หลายๆคนยังบ่ทันได้ฮู้ น้องนิวมุกดาเพิ่นมีครอบครัวแล้ว
ค่ะ
เพิ่นมีภรรยาแล้วแล้วก็มีลูกพร้อม ซึ่งลูกชายคนเล็กของเพิ่นนี่ สิครบ1เดือนในวันที่16นี่พี่น้องมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้
16กุมภาพันธ์นี่ ลูกชายเพิ่นสิครบ1เดือน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเพิ่นบ่เสียชีวิต เพิ่นก็สิคงสิกลับไป ร่วมฉลองกับครอบครัว
แม่นค่ะ
แล้ว ภรรยาของเพิ่นภรรยาของน้องนิวมุกดาได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้หลายๆคน บ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผมเชื่อว่าถ้าได้เห็นโพสต์นี้ กลั้นน้ำตาบ่อยู่พี่น้อง เข้าใจหัวอกของเพิ่นเลย
ค่ะ
ขนาดว่าลูกเฮาเจ็บป่วยซื่อๆบ่สำบายเฮาก็ยังไห้เนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไป
ค่ะ
ซึ่งน้องก็ได้โพสต์ เพิ่นได้โพสต์แคปชั่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วฉันกับลูกจะอยู่ยังไง ทำไมเธอใจร้ายจัง ประโยคนี้ประโยคเดียวพี่น้อง ผมเชื่อว่า คนที่ฮักน้องนิวมุกดากลั้นน้ำตาบ่อยู่
ค่ะ ถึงสิบ่เป็นคนที่รู้จักนิวมุกดาเอง แต่ว่าถ้ามาเห็นข้อความแบบนี้นะคะพี่น้องและเชื่อว่าหลายๆคนก็ คือว่ามันมากมันบรรยายเป็นคำบอกออกมาบ่ถูกพี่น้อง แล้วก็สำหรับภรรยาของนิวมุกดานะคะเพิ่นก็ยังได้เว้าอีกว่า หลังจากที่น้องลูกชายคนเล็กของเพิ่นได้คลอดนี่นิวมุกดายังบ่ทันได้กลับไปหาลูกจักเทื่อ นะคะ เพราะว่าก็เพียงระยะเวลาแค่1เดือนแล้วก็ช่วงนี้หมอร้องหมอลำเพิ่นก็มีการเดินทางออกไปทำการแสดงทุกมื้อเนาะพ่อใหญ่นะคะ
แม่น บางครั้งครับถ้าได้ไปใกล้บ้าน
ค่ะ
ก็ยังดีแน่ก็ได้ไปกับไปหาครอบครัวนี่ล่ะพี่น้องศิลปิน
ค่ะ
ไปแทบทุกหม่องไปมอบความม่วนความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนบ่ฮู้ดอกว่า เพิ่นต้องห่างจากครอบครัว ต้องไปเสี่ยง เสี่ยงทุกครั้ง ที่ว่าไปทำการแสดง
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ข่าวการเสียชีวิตของศิลปินพระเอกนางเอกหมอลำศิลปินในวงการหมอร้องหมอลำนี่เฮาสิเห็นมาเรื่อยๆพ่อใหญ่นะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เป็นทางศิลปินผู้ไทยของคุณพ่อวี
อืม
นะคะอันนั้นก็ประสบอุบัติเหตุนะคะอยู่ทางกรุงเทพแล้วก็ได้มีบุคลากรได้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เร็วๆนี้นะคะทางด้านของแสงทองฟินแลนด์นะคะน้องท่อนหนึ่งในบุคลากรของทีมงานแสงทองฟินแลนด์ก็ได้เสียชีวิตคือกันพี่น้องแล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์อุบัติเหตุได้เกิดขึ้นกับคนในวงการ หมอลำนะคะเรียกว่าชีวิตของหมอลำนี่กินอยู่เทิงรถพี่น้องนะคะ ลงจากเวทีก็คือการเดินทางการใช้ชีวิตอยู่บนรถนะคะ เรียกว่าชีวิตนี่แขวนอยู่บนเส้นด้ายทุกบาทย่างอีหลีนะคะสำหรับอาชีพหมอร้องหมอลำนะคะ
แม่น พระเอกนิวมุกดาเนาะพี่น้องถึงแม้ว่าหลายๆคนมองว่ายังบ่ทันได้มีผู้ใดออกมาเปิดเผยว่าลางบอกเหตุ
ค่ะ
เป็นอีหยังมีอีหยังบ่ได้ฝันหยังบ่ บ่ฮู้ตรงจุดนี้ยังบ่ทันได้มีผู้ใดออกมาเว้าแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่พ่อใหญ่มองว่า น้องนิวมุกดาถือว่าเป็นพระเอกหน้าเศร้าพี่น้องแววตาของน้องนี่เศร้าแฮง โดยเฉพาะเวลาที่น้องบ่ได้หัวเราะหรือว่าบ่ได้ร้องเพลงสิน้องสิมีแววตาที่เศร้าแฮง
ค่ะ
ถ้าผู้ใดได้ติดตามน้องก็สิเห็นว่าเป็นพระเอกหน้าเศร้าอีหลีหรือว่าตรงนี้บ่ ที่มันเป็นตัวบอกในๆว่า ชีวิตของน้อง บุญวาสนาน้องอาจสิมาฮอดแค่นี้
ค่ะ
แต่ว่าจั่งใดก็ดี น้องก็ได้จากพวกเราไปแล้ว
ค่ะเรียกว่าเป็นการปิดตำนานเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งนะคะซึ่งเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับนิวมุกดาแล้วก็
แม่น 10กว่าล้านวิว
แมนค่ะแล้วก็มีศิลปินหลายๆคนเวลาขึ้นทำการแสดงบนเวทีนี่ได้นำบทเพลงเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งไปร้องนะคะพี่น้อง ถือได้ว่าเป็นพระเอกที่ติดท็อป 10 นะคะในวงการหมอลำ ในเมืองไทยของบ้านเฮานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เฮาเคยเฮ็ดคลิปเนาะพ่อใหญ่เกี่ยวกับพระเอกที่ติดท็อป
แม่น
10 นะคะ1ใน 10ก็คือ นิวมุกดาวงคำผุนร่วมมิตรนี่แหละพี่น้องนะคะซึ่งน้องถือได้ว่าเป็น
แม่น
พระเอกหมอลำที่มีเอกลักษณ์ในการลำทำนองขอนแก่นเฉพาะโตนะคะ
ครับ
ค่ะบุคลิกค่ะ
ถึงแม้ว่าน้องสิจากพวกเราไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จดจำเอา สิ่งที่น้องมอบไว้
ค่ะ
เป็นอนุสรณ์นั่นก็คือ บ่ว่าสิเป็นการร้องการรำ ถือว่าเฮาจดจำเอาสิ่งดีๆภาพดีๆ
ค่ะ
ก็ขอให้น้องไปสู่สัมปรายภพที่ดี ถือว่าน้อง เบิดกรรมแล้วซะไปเนาะให้น้องไปเป็นเทวดาอยู่เทิงฟ้าเทิงสวรรค์ไปมอบความม่วนความบันเทิงอยู่เทิงฟ้าพุ่นล่ะเนาะว่ากันว่าจังซั่น
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเพิ่นก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปใต้ช่องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวแล้วก็
มาละสายกัน
ค่ะเฮาสองคนก็ขอแสดงความเสียใจไปทางครอบครัวมาลาสายนะคะแล้วก็ทางวงคำผุนร่วมมิตรที่ได้สูญเสียเรียกว่าเป็นพระเอกประจำทีมงานนะคะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งในเป็นศิลปินอันเป็นที่รักของ
ศิลปินอันเป็นที่รัก ครับ
เพื่อนๆในวงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดเนาะพ่อใหญ่เนาะค่ะเฮาสองคนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ